สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใหม่ภายในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ จะมีตัวละครอะไรกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ที่ผมได้อัดคลิปเกี่ยวกับการพูดถึงตัวละครที่หลุดออกมานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรก ลองกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนี่ย อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยเอาข้อมูลมาจากรูปนี้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตัวละครเหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ย เหมือนว่าทางโมเดลหรือว่า skill เนี่ย ทางด้านผู้พัฒนาเกมเนี่ยยังออกแบบมายังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมาประมาณปลายปลายปีนี้ก็ได้ หรือว่าร่าง อี เอ็กซ์ ใหม่อาจจะมาตอนครบรอบ สองจุดห้า ปีก็ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าใครยังไม่เชื่อ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มีความแม่นยำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกไปว่าอินุอาราชิเนี่ยจะเข้าใช่ไหมครับ ล่าสุดในวันที่ผมลงคลิปเนี่ยอินุอาราชินั้นเข้าแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่จะเข้าน่าจะเป็นเนโกมาโมชิอย่างแน่นอน ก็ต้องลองติดตามดูนะครับว่าไอ้ข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยมันแม่นยำขนาดไหน แต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้นะครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ เจ้าหญิงวีวี เจ้าหญิงวีวีเนี่ยน่าจะมาเป็นร่างงานประชุมโลกริเวอรี่นะครับ ความสามารถของเธอเนี่ยทางด้านการต่อสู้เนี่ยยังไม่มีส่วนไหนที่เด่นมากนักนะครับ ถ้ามาเนี่ยน่าจะมาเป็นตัวที่เน้น skill support ซะมากกว่า ตัวต่อไปครับ นั่นก็คือนักรบไวเปอร์ หรือไวเปอร์ the Warrior มีลักษณะภายนอกที่ดุร้าย เหมือนดั่งอสูรร้าย ชอบใช้กำลังเข้าตัดสินความถูกผิด แต่ก็รักในเผ่าพันธุ์ของตัวเองเป็นอย่างมาก ถ้าไวเปอร์มาจริงเนี่ย ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆ ตัวต่อไป อาคาอินุร่างจอมพลเรือครับ อาคาอินุร่างจอมพลเรือเนี่ย ร่างนี้เป็นร่างที่หลายๆคนเชียร์ให้มันมาเป็น อี เอ็กซ์ สายหมัดสีแดง เพื่อมาอัดโรเจอร์ครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าอีกตัวหนึ่งที่จะมาเนี่ย อาจจะทำให้ยุคโรเจอร์เนี่ยหมดไปเลยก็ได้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเข้ามาก่อนอาคาอินุก็ได้นะครับ นั่นก็คือไคโดร่างมังกรครับ หรือว่าไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นร่างที่มีหลาย skill เหมือนกับ ซี พี ศูนย์ ล็อบรุจิ เป็น อี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามเลยทีเดียว ตัวต่อไป เราก็จะมาพูดถึงสองตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเบอร์เจสกับชิริวแห่งสายฝน ปล่อยให้กัปตันกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอย่างทิชอยู่คนเดียวในเกม One Piece Bounty Rush มาเนิ่นนานนะฮะ ไม่แน่ว่าภายในปลายปีนี้เนี่ย ตัวละครที่จะเข้ามาในตู้รีเจนต์รายประจำเดือน อาจจะเป็นเบอร์เจสที่มาพร้อมกับชิริวก็ได้ แถมชิริวยังได้ผลล่องหนไปครองอีกด้วย จะเป็นอย่างไร ก็ต้องติดตามครับ แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีก เพราะกลัวว่าคลิปเนี่ยมันจะสั้นเกินไป ตัวละครที่หลุดมาเพิ่มนะครับ นั่นได้แก่ เจ้าฟ็อกซี่ครับ แล้วก็ยังมีแฟรงกี้ร่างวาโนะ แต่แต่แต่ มีฟ็อกซี่แล้วก็ต้องมีแอฟโฟรลูฟี่ฮะ ไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นตัวโคล่าตัวใหม่ก็ได้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ